คนละครึ่งคนละครึ่ง
เย็นเย็น บีบในแดนตัวเองพอ ไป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 ได้ทุ่มแล้ว ไอ้น่านอยู่ไหนเนี่ย มันบอกให้กูมาช่วยมันสั่งเนี่ย มันเป็นคนบอกเองว่าให้กูมาช่วยมันสั่งเนี่ย ไม่เป็นไรกูไม่ได้สั่งให้ใครยืนอยู่ตรงไหน
อะไรวะโกเบี้ยว
เยี่ยม
สอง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 
โม่สูงเลยโม่
สองสองสอง
ต่อสองเลย โอเคกูด ไปดิเตะมูมา มีกี่อันก็หายหมดไอ้เหี้ยสายเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะค่อยๆรอจ้องลงมา
มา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 
จ้องลงมาจ้องลงมา
พี่ระวังนะพี่
ไปประตูประตู ประตูเยี่ยม ฉีกมามี่แยกมาฉีกมาฉีกมาฉีกมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตายเลย สวย เฮ้ยโอ้โห ไม่มันไม่น่า มันไม่น่าที่ตำแหน่งที่ได้ ตอนที่กูเล่น
แม่นไหมแม่นไหม
เยี่ยมแม่ no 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 เข้านะหลังเข้านะเยี่ยมไปไปไปก่อนเอาไปก่อนสวย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอาไหมเอาไหมเอาไหม แต่บอลคนพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปแล้วไปแล้ว
แดงมา
เฮ้ย
ไม่เป็นไรรอก่อนใจเย็นๆเห็นแล้วว่าเขาจะเป่าอ่ะ เขาดูได้เปรียบหรือเปล่า จริงลองได้นะยิงได้ทำไมไม่ยิงวะ
พาดหน่อยดิ
เอ้ยยิงได้ไม่ยิงอ่ะ
พาดหน่อยได้ไหมครับ ไม่ได้ไม่ได้
ก็ว่าทำไมยิงเงี้ย
สวยไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆจ๊อกไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวเก็บให้ โมได้โมได้โมได้เซตใหม่เซตใหม่ โอเคมาขวาใจเย็นมี่ใจเย็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมี่เยี่ยมมี่วิ่งชงบอล ไม่เป็นไรโอเค
ไม่เข้ามันไม่เข้าอ่ะ
ไม่เป็นไรนิดเดียวนิดเดียว
เอ้ยอย่าโยนโทรศัพท์นะไม่เอานะ <coughs> ไม่โยนไม่โยน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโม่ไม่เป็นไร
ไปนะไปนะไปนะเอาใหม่เฮ้ย
เก็บเล่นได้ไม่เล่นนะเว้ย รีบอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้
จาน
แดงได้แดงได้
เช็ด
แดงได้
เป็นกันหนักเลย
พี่ถอยมาพี่
นี่ถอยมาเลยโอเคกว้างฉีกมาเลยขวาสุดนี่ลากขึ้นมาลากขึ้นมาก่อนลากขึ้นไปก่อน เยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยตั้งในก้นหัว เดี๋ยวมาจากกาสอน
โม่เอาเลยโม่โม่ลองเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับดีแข็งมากโม่ ลองสวยอุ้ยไม่เข้า
สวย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 มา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 
สวยมากโม่เอาใหม่เอาใหม่คืนหน่อยคืนเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเค ค่อยๆพีค่อยๆต่อบอลกันขึ้นไปไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆมีเวลา เด้งเยี่ยม
พี่ทิ้งไว้ด้านหลังอ่ะ
ขวาสุดสวยแมท
นั่นไง
ไอ้เหี้ยไม่วิ่ง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมบังก่อน โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แดงพลิกได้แดงพลิกได้ ขวาสุดเยี่ยมโม่ ใจเย็นไม่ต้องรีบ โม่จ๋าก๊อฟถ้าก๊อฟมามันก๊อฟมาหลายปีที่แล้วไปอยู่
ผีนี่หลุดเลยนะพี่
สวยแล้วสวยแล้วสวยสวย เพราะว่าก๊อฟ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องไล่สุดไม่ต้องไล่บนสุด ค่อยๆจ้องลงมา
โม่ตัวหลังเลย
โม่ตัวหลังนะโม่ขวาสุดต่ำลงมาต่ำลงมา ดีโม่เยี่ยม ตามมาคนหนึ่งตามมาคนหนึ่งตามมาคนหนึ่ง
อ้อมเฮ้ย
โอเค
อ้อมเฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเคโอเค พอไม่ต้องไล่สุดไม่ต้องไล่สุด
อีกมาบีบีบีฉีกมาบี
สวย ออกแล้ว
มามามาอยู่เต็มเฮ้ย
เยี่ยมโมได้ไหม เยี่ยมเม่ เยี่ยมนะ ใกล้ๆดิใกล้ๆ พลิกมาก่อนลากมาก่อนลากมาก่อนพลิกตัวมาก่อน ไม่เป็นไรดีโม่ใจเย็นเอาใหม่เซตใหม่เซตใหม่ ลอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ๊อบมาจ๊อบมา เข้าก่อนเลยแดงเข้าก่อนแดงเข้าก่อนแดงเข้าก่อน จบเลยจบเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเวลามี
ล้าง พี่เบอร์8 มันคือซุปเปอร์บูเหรอ
รู้ตัวว่าไม่ไหวก็บอกนะ
ไม่เดินบอลมันเดินเอาอ่ะ ดูดิ ทีมตายหาอะไรอย่างเงี้ย
มีเยอะกว่าช่ออะไรอะเหล็กเครื่อง
เยี่ยมเล่นได้ เยี่ยม
กลาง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  เล่นไอ้เหี้ยมันไปเขตโทษเฮ้ยเล่นไปเฮ้ย
ไปครับ
เล่นไป
ชัวร์ซ้ายขวาพี่
เยี่ยม
โอเคโอเคเล่นเลยเล่นเลยเอาบอลก่อนเอาบอลก่อนแดง
อะไรวะไม่ยิงวะ มันยังไม่เข้าข้อเลยพี่ ไม่เคยแก
เอาน้ำมาดิเฮ้ย
เอ้ยพี่เล่นปีกขวาปีกซ้ายเหรอ เปิดให้หน่อยกัน หลังแล้ว ลงมารับบอลหน่อยน้อง
เดินขึ้นมาเดินมาทางซ้าย
ขึ้นมาพี่
เลย
ไอ้เหี้ยมัน
เดี๋ยวดูอย่างเงี้ยแหละโดนโต้นะ
ไม่เป็นไรเอาใหม่ ใครไม่ไหวรู้ตัวนะเปลี่ยนได้นะเดี๋ยวค่อยลงใหม่นะ
เอาใหม่พี่เอาใหม่เอาใหม่นิดเดียว
แดงใช้ไหนแดงคนเฮ้ย
ใครอะ
แดงมาเดินมา ไอ้เจม เจมไปเข้าไปไอ้เจมมึงไปบ่อยก็บอกเข้ามาใน เจมบอกเข้ามาใน เข้ามาในไอ้เจมไปข้างเลย
ไม่คิดแต่ไหนไม่
เล่นรับบอลแล้วเจม
ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยพี่เนี่ย
Keep the pressure, keep the pressure. You're younger. Move, move.
ใจเย็นเลยใจเย็น
Make sure you play your position. You're going in too deep.
ได้อยู่เจมได้อยู่ได้อยู่
Keep it down, keep it down, keep it down. Okay, it's okay, it's okay. Let's keep the ball on the ground. Keep the ball on the ground. Let's play.
น้องกี้ให้บีบีเลยบีมันพลิกยิงได้
น้องดูคนละ
ตามซ้าย
Don't mind him, don't mind him. Don't touch him.
ระวัง
Hey, hey, stay, stay.
รับตัวซ้ายไว้ก่อน เออนั่นแหละขึ้น น้องอย่าเหม่อด้านซ้ายนะช่วยรับด้วย
Okay, okay. Good ball, good ball, good ball.
น้องวิ่งให้ได้เปรียบดิน้องเฮ้ย
เอาอย่ายาว
วิ่งไปให้ได้เปรียบดิ
เจมเติมสุดเลย นี่ฉีกมาขามี่
โอ้ชัวร์ชัวร์ชัวร์
What is going on?
เล่นกลาง
โอ้ย
เจม
ชัวร์หน่อยชัวร์หน่อย
เล่นข้าง เล่นกลางเล่นกลาง
มันเล่น
แจ็คเล่น
แจ็คต้องไปข้างนู้น
ได้
เราเข้ากลางแทน สวยแจ็คเล่นต่อ
แจ็คเอาหน่อยเว้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยแจ็คเอาไหมเอาไหม
เยี่ยมโม่
เรา
ได้เราได้เราได้
เยี่ยมโบ้ เป็นใหม่เลยช้าไม่เป็นไรเนาะลูกเดียว ไม่เป็นไรเยี่ยมเลย
Hey, don't move.
ไม่เป็นไรพี่อยู่ข้างบนเลย
ตีดูซ้าย
บอลออกมันจะโดนตัด ต้องชัวร์หน่อย ก็คนขึ้นมามันโดนสวนลูกที่เขาเสียเขาโดนสวนนั่นแหละ ให้ ให้
สวยมา
ให้ โอเคเบนโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไม่จบน้องไม่จบไม่เป็นไร
แล้วเฮ้ยดีแล้วเฮ้ยมา
เจมส์เจมส์ตายเจมส์ เจมส์ตามมาเลย เอาบอลหน่อยเอาบอลหน่อยเอาบอลหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
โอ้ยกูจะบ้าตาย โอ้ย
พักเครื่องไว้หน่อยดิ
สามลูกจ่อๆสามคนสี่คน
หยุดไว้ได้ไหม